อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณตาจะพามาเรียนในเรื่องของ yes no question นะคะ yes no question ก็คือประโยคคำถามนะคะที่ขึ้นต้นด้วยคำกริยาช่วยนะคะกริยาช่วยก็คืออะไรบ้าง ก็คือ verb to be ได้แก่ is am are นะคะ หรือว่า verb to do ก็ได้เช่นกันนะคะ โดยการตอบจะต้องตอบด้วย yes หรือ no นะคะ ยกตัวอย่างเช่นมาดูแบบแรกนะคะ A B นะคะ A ถามว่า is she a dentist นะคะ is she a dentist นะคะ ต้องขึ้นเสียงสูงท้ายประโยคด้วยนะคะ is she a dentist นะคะ หล่อนเป็นหมอฟันใช่ไหมนะคะ ถ้าตอบว่าใช่ตอบว่า yes แล้วก็ต้องตามด้วยเครื่องหมายคอมมา และอันนี้สำคัญเลยนะคะ ต้องมีประธานนะคะ ประธานของข้อนี้ก็คือ she ถูกต้องไหม เพราะว่าเขาถามถึง she ถามถึงหล่อน เอา she มาไว้แล้วก็ is ตามมานะคะ นี่เลย เวลาหลักการตอบถ้าตอบใช่ปั๊บ เอาประธานลงมาใส่ด้านล่างนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตามด้วย is นะคะ ต้องมี is อยู่ด้านหลังเสมอ am แล้วก็ are ตามแต่ละประเภทของประธานด้วยนะคะต่อไปด้านล่าง Are you her brother นะคะ คุณเป็นพี่ชายของหล่อนใช่ไหมนะคะ ถ้าตอบว่าไม่ใช่นะคะ ดูยังไง เขียนคำว่า no นะคะ เครื่องหมายคอมมานะคะ แล้วก็เขาถามใครถามคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามคุณแสดงว่าเขาพูดกับเราถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เราตอบว่า I am นะคะ เป็นประโยคคำถามอย่าลืม not นะคะ No I am not ไม่ฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ต่อไปข้อเลยคำถามนะที่ขึ้นต้นด้วย do does นะคะ Do you like tea นะคะเขาถามว่าคุณชอบชาไหมนะคะ ถ้าตอบว่าใช่ yes ถามคุณอย่าลืมใช้เปลี่ยนเป็น I นะ ใช่นะคะ ฉันชอบนะคะ yes I แล้วก็มีคำว่า do yes I do นะคะ เพราะว่าประโยคถาม do ถาม do ตอบ do ถาม does ตอบ does ไม่ยากนะคะต่อไป does นะคะ does ทำไมถึงใช้ does ทำไมข้อแรกใช้ do ล่ะ does ใช้กับคำsubject ที่เป็นเอกพจน์นะคะจำได้ไหมเอ่ยนะคะ Does he have family นะคะ เขามีครอบครัวไหมนะคะถ้าตอบว่าไม่ตอบว่า no นะคะ แล้วก็ต้องตามด้วย he นะคะ อย่าลืมเอา does ลงมาใส่ แล้วก็ตามด้วยสูตรเดิม ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธใส่ not นะคะ ถ้าไม่ทันสามารถกรอไปดูใหม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะตอบแบบไหนก็ตาม yes หรือ no นะคะ ท้ายประโยคนะคะ หลังคอมมาต้องเป็นประธานและก็ verb ที่มาจาก คำถามนั้นๆนะคะ ถาม is ตอบ is นะคะ ถาม are ตอบ ถาม are ตอบ are นะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ถาม you เนี่ย ต้องเปลี่ยนเป็น I แล้วก็ตั้งตามด้วย am เท่านั้นนะคะ ดูข้างล่างเลยค่ะ ดูจากโจทย์ข้อนี้นะคะ Are you a driver นะคะ คุณเป็นคนขับใช่ไหมนะคะ ถ้าตอบว่าใช่ค่ะเขาให้มาแล้วนะคะ ถามคุณตอบ I นะคะ ถ้าถาม you ตอบ I แล้วก็ต้องตามด้วย am นะ อย่าไปหลงใส่ are ตามเขานะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ Is she lazy นะคะ หล่อนขี้เกียจใช่ไหมเนี่ย ตอบมาว่า no เพราะฉะนั้นต้องเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เอา she ลงมาใส่ ตามด้วย is ที่เขาให้มาเนี่ย เอามาใส่เลยเปลี่ยนเป็นตัวเล็กนะ และอย่าลืมใส่คำว่า not ลงไปด้วยนะ ต่อไปข้อ 3 Are they students นะคะ พวกเขาเป็นนักเรียนใช่ไหมนะคะ เขาให้มาว่า no นะ เพราะฉะนั้นเอา they ลงมาใส่ เอา are ลงมาใส่ แล้วก็ต้องตามด้วย not นะ No they are not ไม่ พวกเขาไม่ได้เป็นนะ ข้อ 4 Is he sad นะคะ เขาเศร้าหรือเปล่านะ ตอบว่า yes เอา he ลงมาใส่ เอา is ลงมาใส่นะ จากประโยคที่เขาให้มาเลย แค่สลับกันเท่านั้นเอง ข้อ 5 เป็น do นะคะ Do you have lunch นะคะ คุณกินข้าวเที่ยงไหมนะคะ Yes I do นะ ตอบมาว่า I do เพราะว่าโจทย์จากโจทย์เขาให้คำว่า you มาต้องเปลี่ยนเป็น I แล้วก็ต้องตามด้วย you นะ ต่อไปข้อ 6 Does the dog bark นะคะคำนี้แปลว่าเห่านะเขาถามว่าหมาเนี่ยเห่าหรือเปล่า เขาให้มาว่า no เพราะฉะนั้นเป็นประโยคปฏิเสธนะ ต้องเป็น it นะ it ทำไมถึงใช้ it เพราะว่าใช้แทน dogs ที่เป็นสัตว์นะ ถ้าเป็นสิ่งของหรือสัตว์จะใช้คำว่า it แทนนะคะ ทั้งหมดนี้ที่พูดถึงก็คือ pronoun นั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่คำว่า does เติม not เข้าไปด้วยอย่าลืม ข้อ 7 Do they finish work นะคะ พวกเขาทำงานเสร็จหรือเปล่าเนี่ย ตอบมาว่า yes นะคะ ก็ต้องตามด้วย they แล้วก็ต้องตามด้วย do ด้วย ถ้าเป็นประโยคที่เป็นyes ทั้งหลายเนี่ยคือไม่ต้องใส่ not นะ ต่อไปข้อ 8 Does she buy a purse นะคะ หล่อนซื้อกระเป๋าตังค์หรือเปล่า No นะคะ ไม่นะ she does not นะคะ เอ๊ะทำไมอันนี้มันเป็นอย่างนี้ จริงตรงนี้ไม่มีนะ จริงตรงนี้ไม่มี n apostrophe t นะ เพราะว่ามันมี not มาข้างหลังนะคะ โอเคสำหรับ 8 ข้อวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ